แต่ง คิดโดยจากดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ
กังหันน้ำครับ นี่ครับ โอ้ยห้วยห้วยห้วยห้าหนึ่งนะ
เอามาเสียมด้วย
ได้วัน
มาชมกันอีกคลิปกับพี่น้อง สวัสดีกันอยู่เฮียนนี่ล่ะพี่น้อง น้องเห็นบ่นี่อีหยังนี่ ถัง เฮาได้แนวปิ้งปลาหมึกปีใหม่แล้วพี่น้องพี่น้อง <laughs> ได้แนวย่างเนื้อหมูปีใหม่แล้วเนี่ย
ปลาทีปลาหมึกด้วย ผลงานการประดิษฐ์กังหันน้ำครับผม นี่ อย่างนี้เลยครับ
โอ้ยเนาะ
รุ่นต่อไปของเรานะครับกังหันตัวนี้จะเป็นกังหันที่ รองรับ น้ำหนักนะครับแรงท็อกนะครับ
แรงเขา
ผลิตไฟ ห้าสิบกิโลวัตต์นะครับ
อืม
ว่าสันติ
พี่น้อง
บ่ปานนั้นเนาะครับ
อยู่
แค่ลากได้หากิโลวัตต์นี่ก็ถือว่า เก่งคักแล้วครับ
อยู่หางรถก็อีกสามสี่อันค่ะ
เฮ็ดสามตัว
เดี๋ยวโซล่า สามสี่ห้าหาพอดี
ใส่หาบ่
หาพอดี
เดี๋ยว ตัดมาแล้วก็บริหารใส่ มาขีดนน
ติดกันเลย
เออ
ลืมส่วนละ
อืมจุดหัวมุมเลย จังหวัดใจกันไง
ที่สิเว้าแห้งแต่ว่า สิบ่
เนี่ย มันจะซ้ำกัน
อ่า เป๊ะปัง
เดี๋ยวจับมา
นี่ก็เตรียมไม่ตกบ่
ตัดก่อนตัดทั้ง
เดี๋ยวพี่น้อง เอาบ่นี่ทางนั้นบ่นี่
ทดลองหนึ่งอันก่อน
สแนปยับ
แจก
เออ
แจกกันบ่แจกกันบ่
อยากจะมัดเลย มีสูตรฝีมือเสียบ
ในการใช้เนี่ย
เสียบเล็กบางเอาตัดเลยผู้ตัด
เรามีสร้าง มีสร้างทุกรูปแบบบ่
ว่าจะตัดทางเดียวกัน
เนาะหาแว่นเราก็
เอาแว่นเจ้าอยู่อันนี้คือหลายอยู่
เยอะนี่มีเชียมไหนบ้าง
เอาก็หาแผ่น
ไหน
เหล็กมาใส่อีกอะ
หืม
แผ่นที่ปาดออกมา
เสื่อมเต็มเลยเดี๋ยวเนี่ย
บ่เสียมเพราะมันอยู่ เนี่ยมันเขาก็หาซิลิโคนมาอัดเอา อันนี้มาอัดเพราะว่ามันเชื่อมเต็มแล้วว่าถ้าเชื่อมมันอยู่กันไป จุดสองจุดสามจุดสี่จุด
รูปแบบโครงการของเรา
แต่ว่าเปิดฝาก่อนนี่ย่ำเสียมแล้วเสียมมันเป็นทางอันนั้น
วัตถุไวไฟ
ตั้ง
ฟัง
ตายแปดดีวะดัง ทั้งระเบิดมัน
เป็นงานทดลองครับเป็นงานไม่มีเวียกครับรถจอดหมดทุกคันครับ <laughs> เป็นงานไม่มีเวียก เอาหาเราเห็ดตัวพี่น้องเอ้ย
อันนี้เรา จะทำให้รองรับน้ำครับผมรองรับน้ำได้ไม่ต่ำกว่า แต่ละปีกนี่ครับ ถ้าถ้าน้ำเต็มนี่นะครับผมน้ำเต็มตรงนี้นะครับ มันจะได้แรงทอกอยู่ที่ โอ้เยอะอยู่ครับหลายกิโลกรัมครับ หลายกิโลครับน้ำเต็มนี่ น้ำเต็มนี่ มีแต่คนโง่เท่านั้นที่คิดได้ครับผม แบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ็ดบ่ได้เราก็เอาไป เปิดร้านปิ้งไก่ขายก็ได้ดอก <laughs>
ขายบ่ได้ที่
ตัดออกเฮ็ด แนวดัง
บ่มัน
นั่น
มันบ่ได้แบบนี้ก็เอาไปเฮ็ดกังหันน้ำนี่มีน้ำตกไหลลงนี่สบายเลยครับ
อืม
ผู้ใดสิเอาไป เฮ็ดก็ได้นะครับแบบนะครับบ่จดลิขสิทธิ์ครับแบบนี้ แบบกังหันครับ ไปซื้อถังสองร้อยลิตรมานะครับมาเฮ็ด ซื้อมา สามถังได้อันนึงครับ สามถังได้ได้อันนึงได้กังหันหนึ่ง แต่ว่าถ้าสามถังแท้มันจะได้ อ่าแปดปีกคนนี้ ได้แปดอัน ที่จัดเลยงามเลยได้งามครับ แต่วันนี้ผมสิใส่แค่ห้าครับ ใส่แค่ กังหันหนึ่งใส่แค่ห้าใบพอนี่ครับใบ สิมีใบสุดท้ายได้หก นี่ครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับพี่น้องครับ
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมครับ เพราะว่าน่าจะเป็นไปได้ครับ
อ่า
ได้ทำแล้วครับ ต้องเป็นไปได้ครับ
ทำทำเป็นพัดลมก็ได้นะตัวนี้ครับ
เอียงนี่ไป น้ำมันเอียง น้ำมันเอียงนี่นะอาจารย์
มัน
มันก็ติด
มันเป็นกาวเด่นบ่า
กาวเอียง
อันสั้นก็เป็น พวกกัน สีไอ้นั่นไหม
โอ้ซุ่มมัน
สแลกเกอร์พวกนี้ไหม
แลกเกอร์ ซุ่มเอามาผสมกับสี
อืม
ดมไปมันอีเมา
ดมล่องมึง ใส่กับพลังทอมมึงด้วย
เออไรบาทดึงดาวว่ะนี่ดึงดาว ดีท่อง
นี่ครับ
อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
ตัวนี้จะมีอยู่ห้าห้าแฉกครับตัวนั้นก็จะมีห้าแฉก
หารมันดูมัน
ตัวนั้นจะทำเป็นหกแฉกครับ
ตกสองกันเท่าไหร่ หกจุดห้าเส้น
สุดยอดครับพี่น้อง
นี่หกจุดห้าเส้นเลยเหรอ
มีแต่คนโง่เท่านั้นนะคิดได้แบบนี้เนี่ย ช่างนนท์กำลังเชื่อมครับผม กังหันของเรา ครับ สุดยอดครับ ทำเป็นพัดลมก็ได้นะครับดัดแปลงให้เป็นกังหันลมก็ได้แต่ว่า บ้านเรามันไม่ได้หรอกกังหันลมพี่น้อง บ่มีลมครับ โดนๆที่ยังไงสิมีลมหัวกุดพัดมาทีนึงครับ <laughs> อันนี้เราก็จะตรงนี้จะเป็นแกนครับแกนรูตรงนี้ครับก็จะเจาะ เจาะรูแล้วก็เพลาสอดก็เชื่อมเลยครับ แล้วก็หาเหล็กมาดาม ดามยิงให้แข็งแรงนิดนึงครับเชื่อมเพลา ตรงทะลุทางโน้นครับ โอ้ซื้อบุ่มพอดีเลยนนท์เดิน ห่างหลายซื้อบุ่ม มันบุบครับตรงนั้นก็เลยห่างเลย เอายังอัดเนาะบาดนี้เนาะ ไม่ต้องไม่ต้องทดมากนะครับไม่ต้องทดมาก ถ้าทดมากมันก็เสียกำลังครับเสียกำลังเยอะ เสียกำลังไปกับการทดของเรานั่นแหละ น้ำที่ไหลลงนะครับ นี่ครับท่อขนาด สองนิ้วครับพอ หลายๆคนคิดว่า กังหันใหญ่ขนาดนี้คงจะน้ำคงจะเอาไปใส่น้ำตกเลยมั้งนี่ <laughs> คงจะน้ำแรงน่าดูไม่ใช่ครับพี่น้องครับ น้ำไม่ได้แรงนะครับ เนี่ยน้ำ ผมจะสูบน้ำขึ้นมาสายสองนิ้วนี่ครับ ก็คือเฮ็ดใหญ่ไว้ครับเฮ็ดใหญ่ไว้เพื่อให้มันรองรับน้ำได้หลายครับ ก็คือ ขันน้ำเต็มกระบอกนี่ครับเนี่ย เวลาที่น้ำไหลเข้ามาเต็มเต็มนี่นะครับเต็มตรงนี้เนี่ย เอายังไงก็เอาไม่อยู่แล้วกันครับไอ้ ความหนืดนี่เอาบ่อยู่เลยครับ จังไดก็หมุนครับ หมุนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอาจจะหมุนช้าครับ ถ้าน้ำเบามันก็จะหมุนช้าครับ อ่ะเดี๋ยวติดตามกันดูครับผม ไปนี่นะครับเรื่อยๆครับสร้างนนท์ครับมื้อนี้ เชื่อมครับ รับงานเชื่อมเลยครับช่างนนท์ เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดอันนี้ครับมารุ่นกับสิเฮ็ดแท่นครับอันนี้แท่น ต้องทำกังหันก่อนครับ ถึงจะรู้ว่า อ่าแท่นอ่ะมันควรจะสูงแค่ไหนครับ ควรจะสูงแค่ไหน เว้นช่องห่าง เอาไว้ประมาณ อ่ามีช่องห่างระหว่าง อ่าตัวนี้ครับ ระหว่าง กังหันแต่ละตัวนี่ เว้นช่องห่างเอาไว้หนึ่งเมตรครับ อืมเว้นช่องห่าง ว่าตัวนี้ตรงนี้ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เอาไว้หนึ่งเมตร เพื่อสำหรับให้การ ทำรางครับทำรางรางรองรับน้ำนะครับ รางน้ำรองรับลงมา แล้วก็ จะลงมาสู่กังหันที่สองนะครับ ติดตามกันดูครับผม